สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดนะครับผมที่ทุกคนตามหาเลยเป็นกล้วยไม้ที่ชื่อน่ารักมากนะครับผมและเลี้ยงง่ายนะครับผมดอกสีสันสดสวย ดอกสีบานเย็นเลยตรงนี้ เอื้องแปรงสีฟันนะครับผมเอื้องแปรงสีฟัน กล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งตัวนะครับผมเอื้องแปรงสีฟันของเรานะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากวัสดุปลูกครับผมปลูกใส่กระถางหรือมัดกับต้นไม้ก็ได้นะครับผมเอื้องแปรงสีฟันจัดจำหน่ายอยู่ที่นะครับผม1กิโลกรัมเพียง 500 บาท ขอค่าส่ง 60 นะครับผม1กิโลกรัม500 บาท ขอค่าส่ง 60 เก็บปลายทาง พิเศษเลย 2 กิโลกรัม 1,000 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม พิเศษสุดๆไปเลย 5 กิโลกรัมผมให้ 2,000 บาทส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องแปรงสีฟันสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 เอื้องแปรงสีฟันชุดนี้เป็นไม้ป่าที่ได้มาจากอีสานใต้เช่นกันนะครับผมเป็นไม้ป่าอีสานใต้เนาะรู้กันอยู่ว่าอีสานใต้ของเราแดดค่อนข้างแรงนะครับผมเป็นกอใหญ่สวยนะครับผมไม่เล็กนะคะ ไม่หยุมหยิมนะคะอันนี้สวยค่อนข้างมาสวยไม้มาสวยเอาไปปลูกแป๊บนึงก็แตกกอแล้วนะครับผมเอาไปรวมกันอย่างนี้1กิโลได้ประมาณไหนทุกคนถามนะครับผม1กิโลจะได้ประมาณ นี่1กิโลครับผมนี่ประมาณ1กิโลนี่ผมจับไม้มานานจะรู้ว่าประมาณ1กิโลประมาณนี้ เป็นกล้วยไม้ป่าแท้เอื้องแปรงสีฟันดอกสีบานเย็นขาวนะครับผมตรงนี้1กิโล500 บาทค่าส่ง62กิโล1,000 บาทส่งฟรี พิเศษเลย5กิโล 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 สวัสดีครับ